สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำเมนูวุ้นแตงโมสูตรฉบับไม่ใส่น้ำตาลเมนูนี้เหมาะกับทุกคนและเหมาะกับผู้ป่วยที่อยู่ในช่วงการฝึกกลืนอาหาร และทำเคมีบำบัดที่มีอาการเจ็บปากเจ็บคอปากเป็นแผลกลืนอาหารลำบาก เมนูนี้จะช่วยบรรเทาอาการดังกล่าวได้ค่ะ เมนูนี้มีวัตถุดิบเพียง 3 อย่างเท่านั้นค่ะ 1. แตงโม 1 ลูก ขนาดลูกเล็กลูกใหญ่เลือกตามความเหมาะสมที่ชอบได้เลยค่ะ 2. ผงวุ้นซอง 25 กรัม แต่ใช้เพียงครึ่งซองค่ะ 3. ใบเตย 5 ใบ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องล้างทำความสะอาดเปลือกแตงโมเพื่อขจัดสารพิษที่ปนเปื้อนมากับเปลือกแตงโมด้วยการใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ และเบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วแช่ลูกแตงโมทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีแล้วล้างน้ำให้สะอาดค่ะ จากนั้นนำลูกแตงโมมาผ่าครึ่งค่ะ แล้วทำการใช้ช้อนตักคว้านเอาเนื้อแตงโมออก แล้วใช้ช้อนสับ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 ให้น้ำแตงโมเขาออกมา แล้วนำไปคั้นกรองเอาแต่น้ำ จากนั้นละลายผงวุ้นในน้ำแตงโมแล้วคนผงวุ้นให้แตกตัวละลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเทใส่หม้อต้มน้ำแตงโม แค่คนให้ผงวุ้นละลายไม่ต้องถึงกับเดือดจัด จากนั้นเทใส่ลูกแตงโมที่เราตักเนื้อออกหมด รอให้น้องเขาเย็นเพื่อให้เซตตัวดีนำแช่ตู้เย็นแล้วเราจะได้วุ้นเด้งฉ่ำๆเตรียมพร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูนี้ หวังว่าจะช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้ป่วยได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้ผู้ป่วยทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง และทานเมนูนี้ให้อร่อยค่ะ